หนังสือที่ผม ภูมิใจนำเสนอให้อ่านมี2เล่มนะครับ เล่มที่1มีชื่อว่ากว่าจะเป็นสารคดี เป็นหนังสือที่อาจารย์ธีรภาพโลหิตกุลเป็นคนเขียน หนังสือฉบับนี้ผมในฐานะที่คนไม่ได้เรียนวารสารศาสตร์ หรือไม่ได้เรียนนิเทศศาสตร์ แต่ว่าได้หนังสือเล่มนี้มาเสมือนเป็นครูด้านนี้โดยตรง สามารถสอนในการเขียนและการคิดการออกแบบและมีตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เนื้อหาของอาจารย์ธีรภาพโลหิตกุลซึ่งเป็นผู้ที่ช่ำชองชำนาญในเรื่องการเขียนสารคดี ฉบับนี้ถ่ายทอดออกมาแล้วเนี่ยครับทำให้คนที่ผมไม่ได้เรียนด้านนี้โดยตรง แต่ยังสามารถเข้าใจได้ แล้วก็สามารถนำมาใช้ในการนำเสนอได้ ผมเชื่อว่าในโลกที่การสื่อสารและการทำคลิป การทำวิดีโอ การทำสกู๊ปข่าวที่สามารถทำได้ง่ายในยุคปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่นี้ ถ้านำองค์ความรู้จากอาจารย์ธีรภาพโลหิตกุลจากหนังสือฉบับนี้ที่ชื่อว่ากว่าจะเป็นสารคดีมาใช้เนี่ยเชื่อว่าจะทำให้งานชิ้นนั้นน่าติดตามน่าสนใจ แล้วก็ ทำให้การผลิตงานชิ้นนั้นมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับ อีกเล่มหนึ่งซึ่งต่อเนื่องถึงกัน ชื่อหนังสือว่าร่างกายไม่เคยโกหก เป็นหนังสือคู่มือการสอบสวน พฤติกรรมของมนุษย์ หรือการสังเกตอากัปกิริยาของมนุษย์ หนังสือฉบับนี้หน้าปกอ้างอิงว่าเป็นคู่มือการทำงานของ FBI ผมเอาหนังสือเล่มนี้มาใช้ในการสัมภาษณ์ครับ โดยเฉพาะการทำข่าวในเชิงสืบสวนสอบสวน หนังสือฉบับนี้จะเผยแพร่หรือบอกเล่าพฤติกรรมของมนุษย์ที่สื่อสารผ่านร่างกาย เช่น ถ้านั่งสัมภาษณ์กันแล้วผมทำมือแบบนี้ คนที่เราสัมภาษณ์ด้วยมีความสนใจอย่างไร หรือมือทำอย่างนี้ เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเขากำลังออกอาการอะไร หรือถ้านั่งเอนหลังแบบนี้ เขากำลังสนใจเราหรือไม่ หรือถ้าโน้มตัวมาหาแบบนี้ เขาจริงใจในการสื่อสารหรือไม่ ความรู้ที่ได้จากหนังสือฉบับนี้ทำให้ผมเอามาวิเคราะห์ประเมินคนที่ผมกำลังสัมภาษณ์ในการทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวน ความจริงสามารถใช้ได้ในการเอาไปวิเคราะห์การสื่อสารทางธุรกิจด้วยว่า คนที่เรากำลังเจรจาธุรกิจด้วยนั้น มีท่าทีสนใจข้อเสนอทางธุรกิจของเราหรือไม่ หรือรังเกียจเราหรือไม่ หรือสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงใจหรือไม่ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ ผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนึ่งเล่มที่เอามาต่อยอด ทั้งการทำงานในอาชีพสื่อมวลชน อาชีพอื่นๆ รวมถึงการที่จะเอามาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้